สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในช่อง Story of Ben Facebook Fanpage แหนแดงอุดรจ้า วันนี้นะคะเบนกับพาเพื่อนๆมาเบิงนะคะ อันนี้มาบานยานะคะ กะเพรายักษ์ค่ะกะเพราใบใหญ่ใหญ่พี่น้อง นี่ค่ะ ใบใหญ่แห้ง กะเพราเด้อจ้ะกะเพรา นี่ใบใหญ่ใหญ่จ้ะ มาลักมาขอนะคะ มาขอพันธุ์ของยาไปปลูกแล้วจ้ะ เบิ่งค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นบ่ กะเพราใบใหญ่แห้ง นะ ใบบักใหญ่หนึ่งเด้อจ้ะ นี่เด้อค่ะเด้อ กะเพราแบบใบใหญ่แบบใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่แห้งใหญ่อีหลีนะคะ นี่จะแตกต่างกับกะเพราทั่วไปนะคะ จะใบหน่อยเดี๋ยวเบนจะพาไปเบิ่งอีกพันหนึ่งนะคะ มันจะใบน้อยๆเนาะอันนี้ใบใหญ่หลายเด้อค่ะเด้อก็เลยมาขอยาเพิ่นไปปลูกเอาแนวนะจ๊ะ นี่ใบใหญ่ใบใหญ่งาม งามหลายยาว่าใส่ฝุ่นขี้หมูนะจ๊ะ นี่นะคะ ปลูกอยู่เดินหน้าบ้านแบบย่างหลายเลยนะคะ งามใบใหญ่แห้งเห็นไหมเบนสะอ่อน ใบใหญ่แห้งค่ะ นี่เดี๋ยวเบนจะไปปลูกนะคะ เอาไปปลูกเด้อมันกำลังเป็นดอกนะคะ นี่นะคะกำลังเป็นดอกนะคะ เดี๋ยวพายางไปเบิ้งอีกหม่องนึงนะคะ ที่เป็นกะเพราใบหน่อยนะคะ ความแตกต่างเนาะเดี๋ยวเบนจะเด็ดไปใบหนึ่งเด้อ นี่นะคะ อ่ะเด็ดไปหนึ่งใบไปเปรียบเทียบนะคะ มีการ ได้หนึ่งคลิป <laughs> อันนี้จะเป็นกะเพราทั่วไปนะคะ นี่ใบจะแตกต่างกันหลายแห้งเด้อพี่น้องเบิ่ง ใบกะเพราที่เป็นเก็บมาเมื่อกี้นะคะ พันธุ์กะเพราใบใหญ่กับใบน้อยเด้อพี่น้องมาเบิ่งงามแห้งอันนี้ขนาดเป็นกะเพราธรรมดาย่าเพิ่นก็ปลูกงามงามจ้ะ มันใส่ฝุ่นขี้หมูว่าซั่นเด้มันว่า นี่นะคะ นี่ความแตกต่างนะคะ ใบนะคะ ใบกะเพรานี่จะใบใหญ่มากหอมด้วยนะคะ อันนี้กะเพราใบหน่อยเด้อจ้ะนี่ โอเคค่ะทุกคนค่ะอาพามาเบิ่งแค่นี้เด้อจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็คอมเมนต์เบนมาได้นะคะวันนี้เบนแหนแดงอุดรไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ